เมนูมื้อนี้ต้มปลาค่อใหญ่ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งเอาโลดพุ้นอ่ะ กำบ่หุ่มเลย อันนี้คือ เชือดแล้ว <laughs> เบิ่งความยาวปลาค่อใหญ่ พุ้นอ่ะ ว่าเป็นศอกหนึ่งพุ้นละตัวนี้บ่ต่ำกว่าโลกว่า ปลาค่อใหญ่ เมนูต้มต้มส้มปลาค่อใหญ่มื้อนี้เนาะ เอาละ อันนี้เราสิทำการ คว้าขอดเกล็ด แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ เตรียมตัวต้มอันนี้คือปลาสดๆอยู่นะครับเนาะ เชือดบางหันนี่ครับผมเดี๋ยว สิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ มื้อนี้สิ ต้มปลาค่อใหญ่ต้มส้มปลาค่อใหญ่ นี่ โตบักใหญ่ตัวนี้ก็โลกว่านะครับเนาะเบิ่งสดๆเลยครับ ตัวนี้ ใหญ่ตัวใหญ่โลกว่ากำลังสิ อ่าขอดเกล็ดนะครับเนาะพอขอดเกล็ดแล้วแล้วก็สิ สับเป็นชิ้นๆนะครับ ลงหม้อต้ม นะครับเนาะต้มส้มปลาค่อใหญ่ อันนี้ก็ เดี๋ยวเฮ็ดขั้นตอนต่อไป รอติดตาม นี่ครับ ทำการหั่นเรียบร้อยนะครับเนาะ ขอดเกล็ดแล้วก็หั่น ต่อไปเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปค้างน้ำแล้วก็ เอาเครื่องปรุงลงนะครับเนาะ เป็นเครื่องเอ่อเครื่องเทศนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนาะ ต่อมาก็ค้างน้ำนะครับน้ำเปล่าธรรมดาเฮานะครับเนาะ แล้วก็ตั้งไฟ อ่าตั้งไฟค้างน้ำตั้งไฟ เดี๋ยวตามด้วยเครื่องเครื่องเทศ เอาแบบ หยาบๆนะครับเนาะเครื่องเทศก็มี ใบมะกรูด นะครับ อ่าข่าหั่นหยาบตะไคร้หั่นหยาบพริก เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยนะครับทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี้ใส่ลงไปเลยนะครับใส่พร้อมกันเลย หรือว่าสิใส่ใบมะกรูดทีหลังก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะสูตรไผสูตรมัน นี่สูตรผมเองนะครับ ใส่ลงไปเลย ต้มรวมกันนะครับให้น้ำมันเดือด รอจนน้ำเดือดแล้วจังสิใส่ปลาลงไปนะครับเนาะ รอสักครู่ ตะไคร้สิหั่นหยาบหรือว่าสิทุบก็ได้นะครับก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ผู้มักแล้วก็สิมี กระเทียม กระเทียมทุบ ใส่ลงไปเลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้มสมุนไพรก็ว่าได้เนาะเอิ้นต้มส้มปลาอีสานบ้านเฮา ก็เฮ็ดกันแบบนี้แบบง่ายๆรอน้ำเดือด จังสิใส่ปลานะครับเนาะอ่าแล้วก็มีมะเขือเทศแล้วก็มีอัน บักนาวเนาะ เพิ่มสีสันเข้าไปนะครับเนาะมะเขือเทศคันผู้ใดสิหั่นใส่ก็หั่นใส่เลยนะครับเนาะหรือว่าสิใส่ตอนใกล้สิปรุงก็ได้นะครับมะเขือเทศแต่ว่ามื้อนี้มะเขือเทศไม่มีนะครับ มีแต่บักนาวเดี๋ยวนี้รอให้น้ำเดือดนะครับเนาะพร้อมกันกับข้างหม้อหนึ่งเตรียมโต๊ะหนึ่งเขาพร้อมเลย มีสองหัวก็ใส่ให้คุ้มไปเลยเนาะ อันนี้ก็ข้างหม้อหนึ่งเตรียมนึ่งข้าวอันนี้เดี๋ยวไป เสข้าวใส่หวดจักคราว หวดนึ่งข้าวโอ้ย <laughs> นึ่งมาตั้งแต่สมัยใดแล้วเนาะทนทายาทอดทนทนทาน เป็นไหนึ่งข้าวนะครับเนาะ รุ่นเก่าดึกดำบรรพ์ของพ่อแม่ อันนี้ก็เอาน้ำราดลงจักหน่อยนะครับเนาะกันว่าอัน ข้าวสิติดหวดหนึ่งติดซึ้งหนึ่งข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวเราล้างเรียบร้อยแล้วก็มา เทลงเลยนะครับเนาะ เทลงเลยนะครับ พอเทข้าวลงแล้วก็รอให้สะเด็ดน้ำนะครับ จั่งเอาไปใส่หม้อนึ่งข้าวเนาะครับเนาะ เป็นขั้นตอนต่อไป เสร็จแล้วก็มาใส่ข้างหม้อเลยครับผม รอให้ มัน ข้าวขึ้นหม้อ อันนี้ก็ ยังอยู่น้ำบ่ทันเดือด <laughs> รอไปก่อนสิสุกพร้อมกันแล้วเบิ่งทรงน้ำเริ่มเดือดแล้วใส่เกลือจักหน่อย ประหยัดเครื่องปรุง บ่ให้มัน แล้วก็เกลือนี่เป็นการดับคาวไปในตัวเนาะเกลือครับผม น้ำเริ่มเดือดแล้วเอาปลาลงใส่เนาะบัดนี้เนาะ เอาใส่หัวก่อนเลยครับ หัวปลา หัวปลาลงไปก่อน ใส่ลงไปนะครับ ใส่ปลาลงไปอย่าไปคนเด้อ คันคนนี่มันสิคาวแล้วก็ต้องใส่ตอนน้ำมันเดือดๆมันสิคาว คันผู้ใดมักโพนมันก็ใส่ลงไปนี่มีโพนพร้อม โพนปลาค่อใหญ่ ใส่ไปให้หมดเลย โอ้มันได้หลายเนาะตัวใหญ่เนาะ โลกว่า โลสามขีดนะครับปลาตัวนี้ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอีก เนี่ย ฮ้อนปานใดเอามือจุ่มเบิ่ง <laughs> ข้าวเริ่มขึ้นหม้อละอายทวนทวนทวนปิดฝาไว้สาก่อน เอาละอันนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว สุกพร้อมกันอีหลีละเบิ่งทรง เนี่ยเดือดบุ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 ดเฮากะ ตากเอาฟองมันออกจักหน่อยนี่เปียง อย่าคนเด้ออย่าคนอย่าคน อย่าคนเด้ออย่าคน <laughs> บอกเจ้าของนั่นแหละอย่าคนเด้ออย่าคน เดี๋ยวอันฟองอันนี้นะออก ฟองคาวมันเด้นี่ ปั๊บทิ่มเขาให้ ปั๊บ ทิ่มเข้าให้ นี่ก็แตะแตะลงไปจักหน้อยเนาะ พอเป็นพิธี เต็มหม้ออากลากเลย อย่าเว้าบาป นี่รอเดือดไปจักจักหน่อยก่อน จังสิหาเอ่อเครื่องปรุงมา มีหยังแหน่เครื่องปรุง ชูรสน้ำปลา อ่า บักนาว ฝานเป็นเป้งๆเป้งๆบีบใส่เนาะ ทำนี่ล่ะเดี๋ยวก็ ค่อยว่ากัน ต้มธรรมดาเนี่ยล่ะบ่ได้ใส่กะทิอิหยังดอกบ่ได้ต้มคือคืออั่นต้มยำกุ้งอิหยังดอก อันนั้นเพิ่นใส่กะทิใส่หยังอันนี้เราต้มแบบบ้านๆเนาะ คือว่าใส่ตั้งแต่น้ำธรรมดา ใส่ข่าใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด กระเทียม เอาหั่นหั่นหั่นก็ทุบโรยใส่จั่งซี้ก็อันนี้เราก็รอให้มันสุกแล้วจั่งปรุงรสเนาะ ว่ากันไป ไปใส่บักนาว บีบลงไป บีบมัน สิขมบ่ฮึใส่อั่นเปียกมัน ใส่แต่น้ำมันก็พอดอกเนาะ ใส่แต่น้ำมัน ย้านมันขม ห่าลางเที่ยใส่เปียกลงไปมันสิขมนะครับ ใส่น้ำมันลงไป บีบลงไป ก็บีบลงไป ใส่จักหน่วยก็พอดอก เพราะว่ามันปลาตัวใหญ่เนาะได้เก็บเต็มหม้อไหม มักส้มมักเปรี้ยว มักจืดมักเค็ม ปรุงเอาตามใจชอบ อันนี้เฮ็ดให้ พี่น้องเราชมไปนะครับเนาะว่าการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินของผมนี่เป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ของพี่น้องคือกันบ่ครับ ก็ลอง เม้นมา ตอบแหน่เด้อเป็นจั่งใด คือกันบ่ หลังจากที่ใส่บักนาวเรียบร้อยแล้วก็ นี่เลย รสดีครับชูรสนะครับ ผงนัวนั่นเองนะครับเนาะ ใส่เข้าไป ก็ คนคนจักหน่อยนะครับ พอตุตุเองเนาะ <laughs> ปลามันเปื่อยเนื้อมันสิแตกนะครับ ก็เฮ็ดพอเป็นพิธีนะครับเนาะว่าได้คนไปจั่งซั้นล่ะ ตุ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 ก็สิ มันมีบักเขือเทศจักหน่อยมันก็สิมีสีสันกว่านี้เนาะครับเนาะนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ เดี๋ยวให้มันสุกอีกหน่อยเราจั่งปรุงตักใส่ถ้วยนะครับเนาะ เอาละครับนี่ก็เปื่อยได้ที่แล้วท้ายที่สุดเลยสุดที่ท้ายท้ายที่สุดใส่ต้นหอมผักชีลงไปให้มีกลิ่นหอมอบอวล จัดไป เสร็จแล้วหน้าตาต้มปลาออกมาก็สิประมาณนี้ เป็นจั่งใด ตอนหลายกว่าน้ำ บางต้มนี่น้ำหลายกว่าตอน <laughs> แซ่บอีหลี ขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับเด้อ บ๊ายบาย